สวัสดีครับผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแอนฟอร์ดชุดแต่งฟรีๆผมแต่งให้ท่านไม่ต้องนำไปแต่งเองเสียเวลานำไปขับใช้ได้เลยครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว Ford Everest คันนี้เป็น EVEREST รุ่น 2.0 Titanium Plus Bi-Turbo ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทครับแต่คันนี้มากับสีขาวพิเศษคือสีขาวมุกและภายในเป็นเบาะสีคอนยักราคาจะบวกเพิ่มจากราคาตัวรถเดิมไปอีก 20,000 บาทครับรวมแล้วราคาจะอยู่ที่ 1,819,000 บาทครับ เหมือนเดิมครับ กับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับรายละเอียดของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยครับรถเอเวอเรสต์คันนี้มากับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรแรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับรถคันนี้จะเป็นแบบขับ 4 Full Time นะครับ รายละเอียดการตกแต่งจะเน้นความเป็นสปอร์ตครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากในส่วนของด้านหน้ารถก่อนเลยครับด้านหน้ารถครับของคันนี้ครับ ผมได้ติดชุดสเกิร์ตนะครับของตัว Victor ให้ ชุดสเกิร์ตของตัว Victor นี้นะครับ จะเป็นชุดครอบนะครับตรงกันชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็จะมีคิ้วล้อแบบเรียบขนาด3นิ้วมาให้ครับ ไฟหน้าครับของคันนี้ผมอัปเกรดให้ใหม่ครับมาเป็นชุดไฟหน้าไฟ Mustang ชุดไฟหน้าไฟ Mustang นี้จะประกอบไปด้วยไฟ Mustang และก็ไฟวงแหวนครับ ตัวไฟ Mustang และไฟ daylight นะครับจะวิ่งเป็น step และเป็นแสงสีเหลือง เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเขาจะวิ่งเป็นแบบนี้เลยปกติไฟ daylight เนี่ยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวไฟจะไม่ได้วิ่งแบบนี้นะครับอันนี้ผมใส่ action เพิ่มเข้าไปให้ครับเพื่อเพิ่มความสว่างชัดเจนแล้วก็เพื่อเพิ่มความสวยงามครับ ไฟ Mustang และไฟ daylight เวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถไฟจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับและติดตลอดเวลาครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้นะครับ ผมได้ทำเป็นโคมแบบ Red Devil ให้นะครับเพื่อเพิ่มความดุดันครับ ให้กับด้านหน้าของรถ ส่วนไฟวงแหวนนะครับที่เป็นแบบเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เพิ่มให้ไฟหน้าเนี่ยดูดุดันและก็ดูสวยงามดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ไฟหน้าผมติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำเงาให้เพื่อเสริมความเป็นสปอร์ต กระจังหน้านะครับของคันนี้นะครับ เป็นกระจังหน้า Ford ทรงแรปเตอร์แบบสีดำเงาครับ เพื่อเพิ่มความดุดัน และก็สีนะครับที่เป็นแบบสีดำเงาเนี่ยนะครับ จะเพิ่มความเป็นสปอร์ตอารมณ์สปอร์ตให้กับตัวรถของเราด้วยครับ ตัวกระจังหน้านะครับ จะมาพร้อมกับไฟ LED ที่บนกระจังหน้า 3 จุด ไฟ LED ตัวนี้เป็นไฟ LED แบบแสงสีขาวครับ ตัวไฟ LED ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นแสงสีขาวแบบนี้ หรือที่เป็นแบบแสงสีเหลือง และที่เพิ่มความโดดเด่นนะครับ ก็คือชุดสเกิร์ต Victor ตัวนี้ครับ ชุดสเกิร์ต Victor ตัวนี้นะครับ จะเป็นงานแบบตรงรุ่น งานแบบตรงรุ่นก็คือเราเอาชุดสเกิร์ตเนี่ย มาใส่ได้เลยนะครับ โดยไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นครับ ตัวน็อตที่ยึดกับชุดสเกิร์ตเนี่ยยังคงใช้รูน็อตเดิม ชุดสเกิร์ต Victor ปกติจะตัดด้วยกันทั้งหมด 3 สีครับ แต่คันนี้ผมตัด 2 สีนะครับ คือสีดำนะครับที่เป็นสีดำเงานะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตครับ ตรงขอบนะครับ รวมถึงการ์ดกันชนด้านหน้าเนี่ย ก็ทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยครับ ไฟตัดหมอกของคันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ มาเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ LED ครับ เวลาที่เรานะครับ เปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟขอทาง ไฟนะครับจะวิ่งเป็น step รูปตัว C แบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟกระพริบแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความสว่าง แต่เวลาที่เราเปิดไฟหรี่ไฟหน้ารถไฟจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวและเป็นรูปตัว C ครับ ชุดสเกิร์ตของตัว Victor เนี่ยเขาจะเว้นเว้านะครับในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านข้างหรือเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์ทั้ง 6 จุดเนี่ยเว้นเว้ามาให้แล้วนะครับ และไม่มีผลนะครับกับการใช้งานนะครับ งาน Victor ของแท้นะครับ เวลาที่เราขับรถเนี่ยนะครับ จะไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ ปัญหาคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ บางทีนะครับเซ็นเซอร์นะ ถ้าเขาเว้ามาไม่ดีเนี่ยแล้วรูตัวนี้มันเกยขึ้นมาเนี่ยเซ็นเซอร์มันจะจับตรงของพวกนี้ด้วยนะครับทำให้มันจะเตือนเราตลอดเวลา อันนี้นะครับเขาเว้ามาอย่างดีนะครับ ติดโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ นี่นะครับ คิ้วล้อครับ ทำมาเป็นแบบสีดำเงานะครับ แบบแนบเลยนะครับ ขนาด 3 นิ้วซีลเก็บงานอย่างดีครับ ซีลด้วยยางซิลิโคนนะครับ รวมถึงตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นงานซิลิโคนนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ซิลิโคนครับขอโทษทีครับ เป็นแผ่นยางครับกันระหว่างตัวสเกิร์ตกับตัวกันชนนะครับ เวลาที่เราถอดออกมาเนี่ย จะไม่เกิดรอยนะครับ และคันนี้ครับปกติเนี่ย ล้อเอเวอเรสต์นะครับ ตัว Bi-Turbo จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้ว สีเงินนะครับ คันนี้ ผมเอาล้อของตัวสปอร์ตมาให้นะครับ เพื่อเพิ่มอารมณ์สปอร์ตนะครับ ลูกค้า request มาว่าอยากได้แบบสปอร์ตนะครับ เราก็ทำเป็นสีดำให้ครับ เอาล้อของตัวสปอร์ตมาใส่ให้เลยครับ ยางยังคงเป็นยางเดิมครับ ยางของกู๊ดเยียร์นะครับ ซีรีส์ยางของคันนี้จะอยู่ที่ 265 50 R20 ครับ อันนี้ขับถนนเรียบเนี่ยขับดีเลยนะฮะส่วนบันไดด้านข้างครับ ชายบันไดปกติ ของ EVEREST นะครับ ของตัว Titanium Plus เนี่ย เขาจะเป็นโครเมียมอันนี้ผมทำเป็นสีดำเงาให้ครับ เพื่อเพิ่มอารมณ์สปอร์ต แล้วก็ในส่วนของแก้มด้านข้างกระจกมองข้างแล้วก็ตัวมือเปิดประตูอันนี้จับทำสีหมดครับของเดิมเป็นสีโครเมียมนะครับ จับทำมาเป็นแบบสีดำเงาครับ รวมถึงครับที่ตรงไฟเลี้ยวนะฮะตรงนี้ฮะเปลี่ยนให้ใหม่ครับมาเป็นไฟเลี้ยวแบบโคม smoke นะครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบไฟ LED ครับ งานตัวนี้งานตัวใหม่นะครับ จะมีวิ่งทั้งหมด4เส้นนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือเปิดประตูแบบสีดำเงาเข้าไปให้นอกจากเพิ่มอารมณ์สปอร์ตแล้วช่วยป้องกันรอยเล็บมือด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยครับ ภายในรถครับพอเปิดเข้ามานะครับรถ EVEREST รุ่น Titanium Plus จะพบกับ scuff plate ที่มีตัวหนังสือของ EVEREST นะครับและตัวนี้นะครับเวลากลางคืนนะฮะจะเห็นไฟนะครับที่ตัวหนังสือ EVEREST เนี่ยเป็นไฟสีฟ้าเป็นไฟ welcome ครับ และ EVEREST ตัวนี้นะครับเป็นเบาะคอนยักดังนั้นพรมที่ผมแถมให้นะครับพรม 5D เนี่ยก็จะเป็นแบบสีคอนยักตัดด้วยด้ายสีทองเพื่อเพิ่มความสว่างความหรูหรา เบาะสีคอนยักนะครับสวยงามทำให้ห้องโดยสารของรถยนต์เนี่ยดูโปร่งโล่งสบายแล้วก็ดูหรูหรานะครับ เบาะสีคอนยักเนี่ยเขาจะเป็นแบบ โทนแบบสีเนื้อเข้มๆหน่อยนะฮะตัวนี้นะครับจะรักษาง่ายครับไม่เปิดง่ายนะครับแล้วก็ตัว EVEREST รุ่น Titanium Plus จะมาพร้อมกับ Panoramic Moonroof ครับที่ยาวไปถึงแถว2ครับ เวลาที่เราขับนะครับรถเนี่ยเวลาอย่างเงี้ยตอนนี้ตอนกลางวันแล้วแสงน้อยๆเงี้ย ขับตัวนี้กระจกเนี่ยจะมีในส่วนของตัวฟิล์มกรองแสงมาให้นะครับไม่ร้อนนะครับเพราะว่าแอร์ของ EVEREST เนี่ยเย็นมากครับ อันนี้มาพร้อมกับกระจกนะครับ ตัดลดแสงอัตโนมัติและอันนี้ผมติดกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องแบบบันทึกหน้าแล้วก็บันทึกหลังนะครับ คอนโซลนะครับของตัว EVEREST นะครับ จะเป็นคอนโซลหนังนะครับและถ้าเป็นเบาะสีคอนยักเนี่ยเขาจะตัดด้วยสีคอนยักนะครับได้สีคอนยัก EVEREST นะครับมาพร้อมกับจอนะครับขนาด8นิ้วจอตัวนี้เป็น Sync 3นะครับมีเมนูภาษาไทยแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยสามารถควบคุมเครื่องเสียงระบบปรับอากาศระบบโทรศัพท์ระบบนำทางได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพจะตัดมาที่หน้าจอนี้เลยนะครับ ตัวของ EVEREST นะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มนะครับในส่วนของ Control นะครับ เวลาที่เรากด 25
ตั้งอุณหภูมิเป็น 25
สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเป็นภาษาไทยเลยครับรวมถึงนะครับ 107
โปรดลองอีกครั้ง
107
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น FM 107
จอของเรานะครับเห็นไหมฮะเปลี่ยนขึ้นเป็น107ได้เลยนะครับ เขาจะรับรู้นะครับรับทราบนะครับว่าเวลาที่เราบอกเป็นอุณหภูมิแอร์หรือเป็นคลื่นวิทยุเนี่ยอันนี้จะทราบเลยนะครับใช้งานง่ายไม่ต้องละสายตาลงมานะครับ และ EVEREST นะครับตัว Bi-Turbo นะครับจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ10 speed สามารถปรับตั้งลบเกียร์นะครับบวกลบได้นะครับจากตรงที่ ตัวหัวเกียร์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีโหมดสปอร์ตรวมถึงระบบขับเคลื่อน4ล้อเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากจะเป็นตามรูปเลยอันนี้นะครับเราขับแบบปกติจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็น ฝนตกถนนลื่นปรับมาในนี้ครับจะเป็นรูปเหมือน snow นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นต้นกระบองเพชรนะครับก็คือขับในทางขรุขระนะครับ อันนี้นะครับขับในส่วนของล็อกโหมดนะครับ อันนี้ก็เป็น Hill Descent Control ตรง2ตรงนี้นะฮะขับความเร็วที่120เนี่ยปรับได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ต้องจอดรถสนิทก่อนรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วตัวนี้มีระบบ four low diff lock เฟืองท้ายป้องกันการลื่นไถลระบบช่วยจอดเทียบข้างแล้วก็ตัวปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับอยู่ตรงนี้ พวงมาลัยของ EVEREST ครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับและมี multifunction ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ระบบโทรศัพท์ส่วนด้านขวาครับการขับขี่อันนี้จะมีแบบ Adaptive Cruise Control สามารถตั้งระยะห่างได้มากถึง4ระยะนะครับปุ่มบวกลบปรับได้ตรงนี้เลยครับเรามีกล่องเรดาร์อยู่ด้านหน้านะครับอันนี้ ใช้งานง่ายครับขับความเร็วที่80นะฮะถ้ามีรถมาตัดหน้าเนี่ยเบรก จะไม่ชนนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบอัตโนมัติครับรวมถึงสามารถปรับตั้งสูงต่ำไฟหน้าได้ที่ปุ่มตัวนี้กดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วปรับหมุนได้นะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของปรับความสว่างของหน้าจอนี้ไฟตัดหมอกด้านหน้าไฟตัดหมอกด้านหลังนี้ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าครับ นะฮะงานเย็บสวยเรียบร้อยเลยนะครับ มาต่อกันครับที่ภายนอกรถนะครับ คิ้วกันสาดข้างที่ผมติดเพิ่มเข้าไปให้เป็นงานแนบและงานหนา ราวหลังคานะครับทำสีนะครับเป็นแบบสีดำเงา เสาอากาศเปลี่ยนให้ใหม่เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามครับ ส่วนหลังคาผม wrap สติกเกอร์ให้เป็นแบบสีดำด้านครับตัวสติกเกอร์มีให้ลูกค้าเลือก2สีครับเป็นแบบสีดำด้านหรือว่าสีดำเงาครับเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตและด้านท้ายครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดไฟท้าย GLC นะครับ ที่เป็น red chrome ครับตัวชุดไฟท้าย GLC ตัวนี้นะครับ นอกจากเพิ่มความสวยงามเพิ่มความเป็นสปอร์ตดูทันสมัยยังเพิ่มความปลอดภัยครับ ไฟนะครับกลางคืนเนี่ยจะสว่างมากนะครับเป็นไฟ LED นะครับรูปตัว C เลยครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเม็ดไฟเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นเม็ดไฟนะครับที่เป็น LED เนี่ยผมไล่มือให้ดูนะครับ จะสว่างเวลาที่เรานะครับเปิดไฟนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะ จะเป็นแบบไฟ action วิ่งเป็น step เลยนะครับ สวยงาม ตัวคาดท้ายเป็นตัวคาดท้ายแบบสีดำเงานะครับ พร้อมตัวหนังสือของ EVEREST ที่เป็นไฟ LED เวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือของ EVEREST จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีแดง และเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังตัวหนังสือของ EVEREST จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อตรงนะครับ เพราะว่าต่อตรงเนี่ยไฟ LED เนี่ยจะแยงตารถหลังที่ตามเรามาได้ครับ ส่วนด้านท้ายติดชุดสเกิร์ตของตัว Victor ครับ ตัวชุดสเกิร์ตของตัว Victor เอกลักษณ์เด่นของด้านท้ายเลยก็คือชุดปลายท่อคู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ ตัวนี้ก็ตัดด้วยกันทั้งหมด 2 สีครับ ก็คือสีขาวที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงาเพื่อเพิ่มอารมณ์สปอร์ตครับ นี่นะครับ ปลายท่อคู่แล้วก็คันนี้ผมเปลี่ยนไฟตัดหมอกด้านท้ายให้ครับ มาเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ LED รูปตัว C นะครับ เวลาที่เราเปิดไฟหรี่จะขึ้นมาเป็นรูปตัว C แบบนี้เลย แล้วไฟสี่ดวงตรงกลางเนี่ยเวลาที่เราเปิดสวิตช์ไฟตัดหมอกภายในรถยนต์เนี่ยไฟถึงจะติดขึ้นมาครับ สวยงามนะครับ งานเก็บเรียบร้อยครับ โชว์รูมนะครับ Ford Auto Gallery นะฮะ มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับ และ EVEREST เนี่ยก็ยอดขายอันดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ งานที่เราทำทุกงานนะครับ ใส่ใจนะฮะและติดโดยช่างผู้ชำนาญการอุปกรณ์ทุกชิ้นมีการรับประกันนะครับ ฝาถังน้ำมันก็ติดนะครับ ในส่วนของตัวครอบฝาสำหรับสีดำเงาให้ครับ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตรวมถึงช่วยป้องกันรอยครับ และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเอเวอเรสต์เพื่อใช้งานอยู่หรือฟอร์ดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหน แจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้มีการรับประกัน และผมได้แจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกันที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงกังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำคลิปมาลงให้ท่านดูอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ